หมูดำหันตามใจปรารถนานะครับ วันนี้ส่งในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็น สาม จังหวัดชายแดนใต้แล้วก็เชียงใหม่นะครับ ไม่ได้ส่งแบบ Delivery นะครับ ส่งแบบ Frozen แบบนี้เลย สิบสอง ตัววันนี้ไปหลายจังหวัดเลยนะฮะ เราก็จะแพ็คไปอย่างนี้นะฮะ นี่แล้วก็จะมีใบ story ไปให้นะครับ ว่าวิธีอุ่นฟื้นฟูยังไง แล้วก็แต่ละชิ้นส่วนเราก็สามารถตัด part ไปให้นะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มพร้อม อันนี้นี่ต้องบอกว่าราคาส่งเนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทรวมส่งเลยนะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนถ้าเป็น Delivery เนี่ยมันจะเป็นกล่องใหญ่เป็น set box ใหญ่ๆ อย่างที่ทุกคนเคยเห็น แต่ตอนนั้นเนี่ยเราส่งเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ในรัศมีสัก ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงโอเคเราส่งได้นะครับ อันนั้นก็จะมีทั้งกรรไกรมีทั้งผักมีเครื่องเคียงมีขนมปังมีอะไรให้ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ห่างไกลแบบนี้เป็น frozen แบบนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะส่งผักอะไรไปได้นะครับ เพราะว่ากว่าจะถึงเนี่ยเราก็ต้องไปด้วยรถควบคุมเป็นห้องเย็นไปเลยนะครับอ่ะวันนี้ไปส่งมีสองกล่องไปเชียงใหม่อ้าวหนึ่งสอง อันนี้เดี๋ยวไปเชียงใหม่อ่ะแล้วก็นอกนั้นเนี่ยสามจังหวัดชายแดนนี่เยอะเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ทางใต้เนี่ยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวมีรถห้องเย็นมารับอ่ะทั้งหมดสิบสองกล่อง ข้างหลังนี่มีอีกเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดส่งไปให้ โอ้ยเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะแรปไปให้อีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวส่งไปเลย แล้วก็ไม่เกิน สองสาม วันถึงแน่นอน พอไปถึงปุ๊บ อย่าลืมมาเข้าตู้เย็นนะครับ และใครที่จะสั่งนะครับ ดูบนโปรไฟล์นะครับ กดลิงก์บนโปรไฟล์นี้เท่านั้นนะครับ ในช่อง TikTok Facebook YouTube กดลิงก์นี้ฮะ เฉพาะช่องผมนะครับ ระวังเพจปลอมนะครับ โอนเงินในบริษัทพันปีจำกัดเท่านั้นนะครับ เลขบัญชีก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะวิธีการอุ่นทำวิดีโอไว้ให้ ท้ายคลิปนี้เลยอ่ะดูขอบคุณมากนะครับ
หมูหันตามใจปรารถนาแบบแช่แข็ง พร้อมส่งแล้วทั่วประเทศ วิธีอุ่นก็ง่ายๆ เพียงคุณมีหม้ออบลมร้อน หรือหม้อทอดไร้น้ำมัน สำหรับหม้ออบลมร้อน ตั้งอุณหภูมิที่ สองร้อย องศา ใช้เวลา สิบสองถึงสิบห้า นาทีทอดสำหรับหม้อทอดไร้น้ำมัน ตั้งอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ใช้เวลา สิบสองถึงสิบห้า นาที เพียงเท่านี้คุณก็จะได้อร่อยกับหมูหันตามใจปรารถนาง่ายๆที่บ้านของคุณ หมูหันตามใจปรารถนาแบบแช่แข็ง ราคา สามพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย บัญชีในการสั่งซื้อสินค้าต้องเป็นชื่อบัญชีบริษัทพันปีจำกัดเท่านั้น